สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมโอม RegentHome Car เช่นเดิมนะครับ วันนี้มานำเสนอรถสวยๆกันอีกแล้วสำหรับเจ้าคันนี้เลยนะ รถหรูนะครับ ระดับผู้บริหารแต่ว่าราคาเนี่ยเอื้อมถึงนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ G Extremo ปี สองพันสิบสี่ นะครับ และคันนี้นะรถบ้านมือเดียวสภาพสวยคัดประวัติคัดสภาพมาให้แล้วนะครับ และที่สำคัญคันนี้ลูกค้าไมล์ถือว่าน้อยมากๆเพียง เก้าหมื่น โลเท่านั้นนะครับลูกค้ารถบ้านแท้ๆนะลูกค้านี่เราเจ้าของขายเองเลยนะครับ ก็ ดีมากๆ ถ้าใครหารถที่จะเอาไปใช้งานนะครับ ผ่อนไม่แพงเกินไป เพราะว่าคันนี้นะครับ ราคาของเขาอยู่เพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดพัน เท่านั้นลูกค้า ถือว่าโชคดีมากๆ ถ้าใครได้เจ้าคันนี้ไปนะครับ สุดหล่อ extremo ตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปโฉมนะครับ รอบคันของเจ้าคันนี้ก่อนเลยนะครับ เนื่องด้วยความเป็น extremo นะครับ Camry extremo ตัวนี้นะครับ แน่นอนความหรูหราความสวยงามมีครบสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นรถหรูผู้บริหารนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ โคมไฟด้านหน้านี่คือสวยกริบมากๆนะครับ นะกันชนด้านหน้าจะเป็นสีโครเมียมนะครับ โลโก้โตโยต้าก็โครเมียมเหมือนกันสวยเลยนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาครบถ้วนนะต้องบอกลูกค้าก่อนนะ สภาพที่ลูกค้าเห็นนี้นะครับ เป็นก่อนการบำรุงนะครับ เรายังไม่ได้ทำความสะอาดหรือว่าคาสปาเลยนะครับ ก็พอรถเข้ามาก็อยากให้ลูกค้าได้เห็นก่อนนะครับ อย่างที่บอกนะว่าเพิ่งเข้ามาจริงๆนะครับ ยังไม่ได้รับความสะอาดนะครับ ก็จะมีฝุ่นมีคราบนิดนึงนะครับนะแต่ตัวนี้รถบ้านแท้ๆนะครับ ไมล์เก้าหมื่นโลเท่านั้นนะครับอ่ะมาด้านข้างของเขาสวยงามมากสีเดิมๆแท้ๆเดิมๆเลยนะครับ ลูกค้าก็ถ้าจะมีรอยก็มีสะเก็ดหินเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตรงตัวฟิล์มเนี่ยต้องเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่นะครับ เพราะว่าตัวฟิล์มก็เริ่มมีลอกนิดหน่อยแล้วนะครับ แต่ลูกค้าไม่ต้องกลัวเราเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่แน่นอนนะครับ สวยงามกระจกปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ สวยงามมากมี ขอบแถบโครเมียมอย่างนี้แบบเป็นคิ้วกระจกแบบนี้นะครับ สวยงามนะกระจกแท้กระจกเดิมจากศูนย์บริการนะมีรหัสดูได้เลยนะครับแม็กของเขาเป็นแม็กสี silver นะครับ สวยๆเลยลูกค้าเป็นแม็กเดิมๆแท้ๆของโตโยต้าเลยนะครับ ก็ สำหรับปียางนะครับ เราเปลี่ยนยางให้ใหม่อยู่แล้วเป็นปีแบบใหม่ๆให้เลยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองให้เลยนะครับลูกค้านะสวยๆใช้งานได้อีกหลายปีแน่นอนนะมาต่อไปมาดูต่อไปนะครับลูกค้า นี่สีแท้ๆสีเดิมๆนะครับ สีเท่ากันเลยนะลูกค้านี่รถสภาพดีมากๆนะครับ มาถึงด้านหลังกันเลย นี่ Toyota Camry สองจุดศูนย์ G Extremo ตัวนี้นะครับ ลูกค้าสวยงามมากๆ ด้านหลังนะครับ โคมไฟใส่กิฟต์นะลูกค้า แล้วก็จะมีไฟด้านหลังให้ด้วย นี่ มีสปอยเลอร์เล็กๆให้ด้วยนะครับลูกค้า ก็อย่างที่บอกไปนะครับ รถบ้านมือเดียวสภาพสวยนะ รถของเราทุกคันนะครับ รับประกันนะครับ ไม่มีประวัติชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์นะครับ รถของเราเป็นรถบ้านสวยๆสภาพดี คัดประวัติแล้วคัดสภาพมาให้แล้วนะ คันนี้ย้ำอีกที Toyota Camry สองจุด ศูนย์ G Extremo ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เราขายอยู่ที่ราคา สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดพัน นะครับ โอเค ด้านนอกสวยครบมากๆ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างครับว่าเป็นยังไง เอาละครับ มาถึงภายในของเจ้าคันนี้แล้วนะครับ ออกตัวก่อนเลยว่าเป็นสภาพก่อนการบำรุงนะครับ ยังไม่ได้เก็บงานคาสปานะ ก็จะมีฝุ่นมีอะไรเล็กน้อยนะครับนะ แต่ภายในเป็นเบาะสีเบจสวยงาม เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวนวดหลังไฟฟ้าด้วยสำหรับคนขับนะ ด้านข้างก็จะมีที่ปรับไฟฟ้าทั้ง ฝั่งด้านนู้นใช่ไหม แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะมีด้วยนะครับลูกค้านะ ถือว่าสวยงาม ครบถ้วนเลย อ่ะ เราลองขึ้นมาดู นี่เราก็ปรับให้เข้ากับสรีระนิดนึงนะครับ ด้วยความเป็นรถใหญ่แบบนี้นะครับ เรื่อง ขนาดไม่ใช่ปัญหานะลูกค้า คนตัวใหญ่ๆนั่งได้สบายอยู่แล้วนะครับ อ่ะ สตาร์ทนิดนึง นะแอร์เย็นเลย เดี๋ยวเรารีวิวทีละอย่างเลยนะครับ อ่ะ เริ่มจากพวงมาลัยก่อนละกันนะครับ พวงมาลัยของเขานะครับ เป็นพวงมาลัย power multi function นะครับ ก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุ หน้าจอปรับโหมดอะไรได้เลยนะครับ นะ ค่อนข้างสะดวกเลยนะครับ หน้าจอสวยงามนะลูกค้า หน้าจอสวยงามมากนะครับ ไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นนะลูกค้า นะครับ รถหายากนะครับ ไมล์ประมาณนี้นะ อ่ะ มาต่อไปนะครับ เกียร์ของเขาเป็นเกียร์ ออโต้นะครับ แบบ Tiptronic นะครับ สังเกตได้เลยว่าจะมีบวกและลบแบบนี้นะครับ ลองเปลี่ยนเกียร์ให้ดู นี่ ลูกค้า รถปี สองพันสิบสี่ นะครับ ระบบเกียร์ใช้งานได้ดีมากนะลูกค้า ไม่กระตุกไม่กระชากนะครับ แน่นอนเพราะว่าเราเข้าสู่แล้วนะครับ แน่นอนเราเข้าสู่ตัวเช็คเรียบร้อยนะครับ ทั้งเครื่องยนต์ ทั้ง part อะไรต่างๆ หรือว่าจะเป็นเกียร์อะไรอย่างนี้นะครับ ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วผ่านทุกจุดนะครับ และยังมีการตรวจสภาพจาก inspection ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาตรวจนะ ก็ในส่วนของหน้าจอมีหน้าจอมาให้เลยลูกค้านะ ก็จะสามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อะไรต่างๆได้เลยนะฮะ สำหรับหน้าจอเนี่ยรองรับกล้องส่องถอยอยู่แล้ว ใครอยากได้กล้องส่องถอยเพิ่มเติมเนี่ย บอกได้เลยนะครับจะทำให้นะ ตัวแอร์อุณหภูมิปรับแยกซ้ายขวานะครับ ลูกค้านะเป็นตัวปรับแยกซ้ายขวาด้วย ค่อนข้างดูดีเลยนะครับ แล้วก็แต่งด้วยลายไม้สีแดงแบบนี้นะ สวยงามมากนี่ขนาดเป็นสภาพก่อนการบำรุงนะครับ แต่ก็รถรถคือดูดีเลยนะ ลูกค้าปี สองพันสิบสี่ ไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น โลเท่านั้นนะครับ ด้านหน้าสวยงามสวยครบมากๆ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ข้างหลังแล้วนะครับ ก็รู้สึกได้ถึงความเป็นผู้บริหารขึ้นมานิดนึงนะฮะ เนื่องจากด้านหลังนะครับ นั่งสบายมากๆนะครับ เราจะเก๊กเสียงทำไมนะครับ ข้างหลังนั่งสบายมากๆนะครับ ด้วยพื้นที่ที่ค่อนข้างจะกว้างขวางเลยนะครับ มีที่พักแขนนะครับ ใส่แก้วน้ำได้สองใบ ด้านหลังมีแอร์หลังมาด้วยนะครับ แล้วก็นั่งสบายจริงๆลูกค้าผมค่อนข้างยืดขาได้สุดเลยนะลูกค้า นี่มีไฟข้างหลังนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกดวงนะครับ ก็ค่อนข้างจะดีมากๆเลย เบาะก็นิ่มนั่งสบายนะครับ ปรับกับสรีระเลยลูกค้าสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Camry สองจุด ศูนย์ G Extremo ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ราคาของเขา สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน ผ่อนประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นลูกค้า คุ้มมากๆนะครับ ไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น โลด้วยนะ ใครใครได้ไปในโชคดีจริงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสรุปโปรโมชั่นกันครับ เอาละครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ย้ำอีกที Toyota Camry สองจุด ศูนย์ G Extremo ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะครับ เราขายอยู่ที่ราคา สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลย จัดยอดได้เต็มนะครับลูกค้า จะหาจากไหนนะครับ รถสวยสภาพดีนะครับ ปี สิบสี่ แบบนี้แต่ไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น โลนะครับ โปรโมชั่นตอนนี้เยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรส่วนลดนะครับสูงสุดนะครับ ห้าหมื่น บาท หรือจะเป็นโปรช่วยผ่อนสูงสุด หนึ่ง ปีงวดละพันช่วยไปเลยลูกค้าก็จะผ่อนถูกลงนะครับ จากครั้งนี้ผ่อน แปดพัน ใช่ไหมลูกค้าจะบอกแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นในปีแรกนะครับนะแล้วก็ยังมีขับฟรี หกสิบถึงเก้าสิบ วันด้วยดอกเบี้ยนะครับ เริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้า เพราะฉะนั้นเชิญชวนนะครับ ใครที่อยากได้รถคันนี้นะครับทำยังไงก็ต้องจองนั่นเองนะครับ จองก่อนใครต้องจองเป็นคนแรกด้วยนะ เสียดายมากเลยนะครับสำหรับใครที่จองไม่ทันนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าลูกค้าดูคลิปนี้นะครับ แล้วจองมาเป็นคนแรกเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก หก หนึ่ง ก็ได้นะครับ หรือจะแคปหน้าจอวิดีโอนี้ส่งมาที่ แอส ไอ RegentHome Car ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ